มาครับคลิปนี้ทำพิเศษ เพราะว่ามีอัดฉีดมา <laughs> คลิปนี้ครับเป็นการสอนเดินเกมป่านะครับใน rank Commander นะครับ rank ไม่สูงมาก แต่ผมเชื่อว่าหลายๆคนติดอยู่ที่ rank Commander กันเยอะ ซึ่งเอาจริงอ่ะ ตำแหน่งป่านะครับ เป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างจะ ไต่ rank ง่ายในช่วง rank Com Com ไปก่อนจะไต่ง่ายมากนะครับ แล้วก็บิโลตอนนี้เนี่ยเป็นตัวที่เก่งมากนะครับ แต่ว่าคนใน rank นี้เนี่ยใน rank Commander เนี่ยไม่ค่อยเล่นไม่ค่อยเล่นบิโลนะครับ ซึ่งหน้าเราเจอบิโลใน rank Com ส่วนใหญ่จะเป็น smurf เพราะว่าเขามาฝึกเล่นกัน เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาสอนเดินเกมป่าแบบ สามารถใช้ได้ยัน rank Supreme rank อะไรเลยนะครับ ตอนนี้เราฟาร์ม3หลุมแรกเสร็จแล้วนะครับ แต่ว่าเราฟาร์มไวไปหน่อยฟาร์มไวไปให้สังเกตนะครับ creep เนี่ยเพิ่งผ่านป้อม2เองนะเพราะงั้นเนี่ยเราจะไปฟาร์ม creep ป่าก่อนเลยนะครับไม่ต้องรอตรงกลางเพราะว่าถ้าหากเราตรงกลางปุ๊บเนี่ยมันจะช้าเข้าใจคำว่าช้าใช่ไหมครับเพราะว่าไหนกว่าจะรอ creep ไปชนตรงกลางไหนกว่าจะรอเคลียร์ creep อีกซึ่งมันช้านะครับซึ่งถ้าหากเราฟาร์มไวเนี่ยเราก็ไล่เข้ามาฟาร์มป่าต่อเลย ไม่ต้องไปแท็กกลางละ ขอย้อนนิดนึงครับดูรูปนี้ครับรูปนี้นี่คือผมกำลังฟาร์ม creep ตัวที่4แต่ว่าเห็นอะไรไหมครับป่าทีมเขาเนี่ยมาอยู่เลนล่าง ซึ่งหากป่าเขาอยู่เลนล่างเนี่ยแปลว่า เขาอาจจะฟาร์ม blue ยังไม่เสร็จด้วยซ้ำเขาอาจจะมาไล่ตี creep เล็ก creep น้อยอะไรเงี้ยแล้วก็ไล่ลงมานะครับซึ่งเนี้ยเขาเดินเกมผิดเขาจะฟาร์มช้าละเพราะว่าถ้าหากเขายังไม่ฟาร์ม blue ใช่ป่ะเขาต้องไล่ไปที่ red ซึ่งมันจะช้า แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเรายังไม่สี่นะครับเรายังไม่สี่ปุ๊บเนี่ย เราก็ฟาร์มไปก่อนนะตี creep ไปก่อน พอตีแล้วปุ๊บก็บวกเลย โอเคครับตรงนี้ก็ได้เลนล่างไปแต่กี้จำที่ผมบอกได้ไหมครับว่าลูกเนี่ยเขาฟาร์มช้า เพราะว่าเขามาโผล่ล่างเยอะไปหน่อย ตรงนี้เราก็วิ่งเข้ากลางนะครับเพราะว่าเลนล่าง creep ยังไม่ชนก็ตัดเข้ากลางไปพอตัดกลางเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็พา mage เดินนะครับ ตรงนี้เราเห็นเขา3คนแล้วนะครับเห็น3คนปุ๊บก็แวะหน่อยแวะหน่อยแวะไปดู red หน่อย แล้วก็เจอพอเจอปุ๊บบุกได้เลย เรามีคนเยอะกว่านี่ใช่ไหมมีคนเยอะกว่าเข้าเลยครับ คิกซี่มา คิกซี่นี่ mana หมดนะครับเห็น mana ไหม mana เขาหมดนะครับ ปลาหมึกก็ยังไม่สีนะ ตีบัวๆไปเลยครับ ตรงนี้ถ้าหากเรารู้ว่า เขาสู้ได้สู้ไม่ได้มันจะได้ง่ายขึ้น ใช่ไหมแล้วก็รูนกลางน้ำตรงนี้นะผมได้รูนเงินนะครับอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่โชคดีมากๆได้รูนเงิน ต้นเกมให้รูนเงินนี่บอกเลยว่ารวย ตรงนี้นี่ mage ตอนแรกผมคิดว่าเขาจะไม่มารับกลางนะครับก็เลยตัดไปเลย แล้วก็ตรงนี้ผมก็มาตี blue นะซึ่งตี blue ตรงนี้เนี่ย วีล่าสามารถจะมา tag ก็ได้นะครับเพราะว่าเรา take กลางไป ไม่ต้องรีบนะไม่ต้องรีบนะไม่ต้องรีบนะ ยังไงเราก็เป็นแอนนะครับเข้าจังหวะ2ได้ครับ ฟาร์มกัน มาตรงนี้ทีมเราอยู่เยอะครับ เปิดเลย คิกซี่โผล่บนนะ จะเห็นด้วยว่าแรงนี้นี่ mage จะไม่ค่อยงก creep เท่าไหร่นะครับ แต่ว่า mage ทีมเรานี่โอเคอยู่นะโอเคอยู่นะครับ พยายามเอา creep อยู่ แต่ mage ทีมเขานี่ไม่ค่อยเอานะ ตรงนี้นี่เห็นป่าเขาไหมครับ ป่าเขาอยู่ข้างล่างนะ มีโอกาสที่เขาจะเอา Dark Slayer สูงนะครับ ตรงนี้เนี่ยเรารู้ใช่ไหมครับว่าเขาไป gank ในล่างปุ๊บเนี่ย โอกาสที่เขาจะมาเอา Dark ค่อนข้างสูงถูกต้องไหมครับ เพราะงั้นเนี่ยเราเปิดไอเทมดูหน่อย เปิดดูหน่อยว่า เราจะต้องเจอใครบ้างและเขามีของเท่าไหร่ ซึ่งตะกี้เราเห็นลูกเราเห็นเอนโซใช่ไหมครับ เราเห็นทั้งคู่เลย เขาอยู่ด้วยกัน ทีนี้มาดูของปุ๊บเนี่ยเอนโซมีเงินอยู่1,500นะครับ แล้วก็ส่วนลูกของยังไม่เต็มชิ้นนะครับ ตรงนี้เนี่ยพอเทียบกับการเงินเราเนี่ยผมคิดว่าสู้ได้ แล้วก็บิโลเนี่ยมันค่อนข้างเป็นฮีโร่ต้นเกมเนี่ยเพราะงั้นเนี่ยถ้าเราเจอเขาเราจะตัดสินใจบวก เพราะว่าเงินเราเยอะกว่าเขา อันนี้นี่เราเตรียมใจมาแล้วใช่ไหมครับว่าเราจะบวกเขา จะสังเกตได้ว่าผมจะไม่ตกใจนะที่เจอเขานะ แต่ว่าเขาตกใจที่เจอผม เห็นนะ แล้วก็ตรงนี้เวล่ามาซ้อนทันครับเยี่ยมเลย เล่นล่างต่อ ตะกี้ off เขาตายใช่ไหมครับพอ off เขาตายปุ๊บเนี่ยตรงนี้เนี่ยผมจะตัดสินใจเคลียร์เลยนะ ผมจะไม่รอ off เรานะครับ แล้วก็จะให้ off เราเนี่ยมาถ่าย creep แทน ทำไมถึงตัดสินใจทำงั้น เพราะว่า creep อะมันจะได้ ไปตายที่ป้อมเขา creep มันจะไปตายที่ป้อมเขาซึ่งเขาจะไม่ wave แต่ว่าทีนี้เนี่ยทาง off เราอะ off ไม่มา tag ซึ่งเอาจริงๆตรงนี้เนี่ย off ต้องมา tag นะครับ ต้องมา tag แต่ว่าพอ off ไม่รู้เรื่องตรงนั้นเนี่ยก็กลายว่า off ยืนนิ่งไปเลย <laughs> นะครับตอนนี้ก็เดินไปเช็ค blue นิดนึงไม่เห็น blue นะครับไม่เห็น blue แล้วก็เคลียร์กลางเพราะตอนนี้เนี่ย mage ขึ้นข้างบนแล้วนะ mage ขึ้นบนปุ๊บแล้วก็ตรงนี้เราเห็นลูกใช่ไหมครับลูกนี่ไม่มี buff เห็นไหมเขาไม่มี buff นะครับ เราก็จัดการเลยเขาเลย ตะกี้นี้เนี่ย blue ก็ไม่มีถูกต้องไหมครับ blue ก็ไม่มี red เขาไม่มีแต่ว่าเขามีโอกาสที่เขาจะวนมาฟาร์ม red เพราะงั้นเนี่ยก็หาเรื่องบวกเลยเพราะว่าเราได้เปรียบกว่าเขา ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาผมขอแนะนำวิธีการเติมเกมที่ปลอดภัยที่สุดในตอนนี้เลยนะครับ เริ่มแรกกดที่หน้าโปรไฟล์ของเรา แล้วกดตรงรูปเฟืองเล็กๆแล้วให้กดที่ Open ID จากนั้นให้กดคัดลอกเราก็จะได้ ID ที่ใช้เติมเกมนะครับ จากนั้นก็ทักแชทเพจ 24buym พิมพ์คำว่า ROV นะครับ จากนั้นก็วาง Open ID แล้วชำระเงินตามรายละเอียดได้เลยครับ หลังจากชำระเงินแล้วเนี่ยรอแป๊บนึงครับคูปองก็จะเข้าสู่ ID ทันที ซึ่งเพจนี้เนี่ยบอกเลยว่าปลอดภัยและคุ้มมากเลยครับ หากใครกำลังมองหา ID ROV คุ้มๆ พร้อมเล่นรูนครบ skin ลายสวยๆ แนะนำเพจนี้เลยนะครับ แอดมินต้น TP7 เพจนี้เนี่ยมีผู้ติดตามมากถึง 170,000 คนเลยนะครับ ที่นี่ก็จะมีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม ROV ราคาถูก ราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ 30 บาทเท่านั้นเองนะครับ สามารถดูลิงก์เพจใต้คลิปได้เลยครับ ตรงนี้เนี่ยที่มันทะลุเพราะว่าลูกเขาใช้ ulti นะครับ ซึ่ง ulti เขาจะกันซีซีก็เลยกลายว่าเขาไม่โดน skill ผมนะ ตัวผมเลยทะลุมานะครับ แล้วก็คิกซี่เพิ่งเกิดนะครับ ก็เลยมาด้อมๆมองๆตรงนี้นิดนึง แล้วก็รอ skill ด้วย แต่ว่า ถอยดีกว่า <laughs> ถอยดีกว่า กลับไปฟาร์ม blue ก่อนดีกว่า แล้วตอนนี้มี rune กลางน้ำครับ คลิกที่อยู่ตรงกลาง mage เราอยู่ข้างบนเนี่ย mage ไม่เอากลางด้วย มันก็บวกเลยครับ ตรงนี้ให้จำไว้นะครับว่า คลิกซี่ flicker ไปแล้วพยายามจำไว้นะ ถ้าเจอหน้าเขาอีกรอบนึงก็คือ เขากด skill 2แล้วก็ใส่ได้เลย เขาหนีไม่ได้ละ เพราะว่าเขาเป็นตัวขาตาย ทีนี้ผมพยายามใช้ skill ให้โดน2ตัวนะครับ มันจะได้ stack เยอะ บีโลนี่เป็นตัวที่หาเลือดคืนได้ดีมากนะครับ แล้วก็ เขาเรียกว่าไง แล้วก็ฟาร์มไวมากด้วย ตอนนี้เราจะเข้าตรงกลางนะครับ พยายาม alert ตัวเองหน่อยนะ เพราะว่ามันอยู่โซนอันตรายนะครับ ข้างบนตะกี้นี่เราเห็น carry กับ roam เขานะครับ แล้วก็ตรงกลางเห็น2คนนะ ถ้าเกิดว่าตอนนี้เราเห็นทุกคนบนแบบแล้วนะ ตรงนี้ถ้าเราไปเล่นเลนล่างเนี่ย แน่นอนว่ามันจะเป็นการ fight 2-1 ซึ่งเราได้เปรียบอยู่แล้ว ตรงนี้ตามไม่ทันก็กด punish ไว้นะครับ ulti เก็บไว้หน่อยนะ เพราะว่าเผื่อโดนเกี่ยวนะครับ จะได้มีอะไรเตะออกมา แล้วก็ตรงนี้ข้างบนนี่เห็นลูกแล้วนะครับ แต่ว่า mage เราไม่ขยับนะครับ ไม่ขยับโดนไล่มา หิวป้อมหน่อยหิวป้อมหน่อย ตรงนี้ก็ warp ไปช่วยนะครับ โอเค ตรงนี้ก็ปิดได้2ตอนนี้นี่ damage ผมเวอร์มาก และคิกซี่นี่ก็ใหญ่ skill ใส่วิลล่าตรงนี้ก็ปิดได้ครับ กลายเป็น triple kill ไปเลย อันนี้เข้ากลางนะครับทำไมถึงเลือกเข้ากลาง เพราะว่าการป้อมสำคัญ พยายามให้ป้อมกลางแตกนะครับ ตรงนี้เห็นทุกคนแล้วนะครับ เทียรี่ยังเคลียร์ข้างบนอยู่ เอนโซเคลียร์ล่างอยู่นะ เดินหาครับตรงนี้นี่ถ้าหากใครดูจะคิดว่าแหลมหน่อยนะครับ ทำไมถึงแหลมเพราะว่าตอนนี้เงินผมเวอร์มากครับ สังเกตลูกครับ ลูกนี่เงินแค่ 2,000 เองนะ เห็นไหม 2,000 กว่าเองผม 5,000 กว่าแล้วนะครับ เพราะงั้นด้วยความต่างของการเงินระดับนี้เนี่ยเราสู้ได้ครับ พยายามดูการเงินไว้นะครับ ถ้าหากเงินเรานำเนี่ยเราก็ตัดสินใจสู้ได้ง่ายขึ้นนะ ว่าตรงนี้เราควรจะสู้หรือว่าเราจะทำอะไรนะครับ เราสามารถหาเล่นคนเดียวได้นะ โดยที่ไม่ต้องรอทีมนะครับ ถ้าหากเราฟาร์มไวพอนะ ตรงนี้ wave ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ทั้งเลนล่างเลนบนเลยนะ ในเมื่อ wave ไม่ค่อยสวยนะครับ ก็เอา dark กันดีกว่าแล้วก็บุกไม่ค่อยขึ้นนะ การบุกเลนเดียวนี่มันรับมือง่ายนะครับ สังเกตปะคือถ้าหากคิกซี่เขาไปอยู่เลนกลางแค่นั้นเขาเคลียร์ creep ได้แหละ แล้วก็เกมที่ผมบอก Omni Arms นะครับ แต่ว่า มีคนบอกว่า Omni Arms ไม่ค่อยดีพอผมสังเกตแล้วเนี่ยก็ จะเห็นว่า Omni Arms นี่มันไม่ติดตลอดนะครับ มันไม่ได้ ใช้งานได้ตลอดเวลา เพราะงั้นเนี่ยOmni Arms กับบีโลไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ อันนี้ confirm ละ ไม่ค่อยดีครับ ตอนนี้ป่าเขาเนี่ยอยู่มังกรนะครับ แล้วก็ฟาร์มไล่ๆไปก่อนนะ ตรงกลางมี2คนนะครับ เดี๋ยวรับกลางก่อน ตรงนี้นี่เขาก็พยายามจะรอตีป้อมนะครับเพราะเห็น2คนเขาก็พยายามไปสู้นะ แล้วบิโลเนี่ยถ้าหากเราโจมตีใส่ carry เนี่ยเดี๋ยวพวกตัวที่มันแบบเป็นตัวประชิดตัวมันก็จะมาให้เรากดท่า2ปั่นอยู่ดีนะ เพราะงั้นเนี่ยเราก็พยายามโดดเข้าใส่ พวกตัวตีไกลทีมเขานะ มันก็ได้นัวเองนะครับ ตรงนี้เลือดเรา low นะครับแล้วก็มาตี creep ไปก่อนเอา buff ด้วย ตรงกลางเขาจะเอาป้อมนะครับรีบไปกัน ด้วยการเงินที่มีอยู่ตอนนี้เนี่ยสู้ได้นะครับแล้วก็เวลาจะ fight ถ้าเป็นตัวบิโลนะพยายามโดดเข้าใส่ตัวที่ผมบอกครับถ้าเราโดดใส่พวกตัว damage ทีมเขาได้ เดี๋ยวพวกตัวแท้งมันก็โดดมาให้เราปั่นเองนะ และนี่เชฟสงสัยครับว่าทำไมแรงจัง มันเป็นเรื่องของความต่างในเรื่องของการหาเงินด้วยนะครับ จะสังเกตว่าผมฟาร์มไม่ค่อยสะดุดนะแบบฟาร์มมันก็มีอะไรให้ตีตลอดเวลานะครับอันนั้นคือการฟาร์มดีนะ ตรงนี้นี่ผมเห็นทีมเขาตายเยอะนะครับก็เลยพยายามจะเล่นนะครับเพราะว่าถ้าหากเอาตรงนี้ได้ปุ๊บมันก็คือมันก็ได้เยอะเราก็ได้ carry เขาด้วยแล้วก็ได้เลือดป้อมเขาด้วย ซึ่งถ้ารู้ไม่มาก็น่าจะได้ป้อมแตกไปแล้วนะครับ แต่ถามว่าดีไหมก็ไม่ดีหรอกเพราะว่าเราเสีย shutdown <laughs> นะครับ แต่ที่คิดว่าไหวเพราะมีดาบฟ้าไงโดดเข้าป้อมเขาใช้ดาบฟ้ารับ damage อะไรเงี้ย มาเกิดแล้วครับดูกันต่อ เห็นรูแวบๆนะ รับเลนก่อนนะครับ wave เราไม่ค่อยดีเลยนะ <laughs> wave แย่มาก wave ตกตลอดเลยขนาดเกมนำมันเนี่ย เห็นปะ wave ตกคืออะไร wave ตกคือจะเห็นว่า creep ซ้าย creep ขวา ไม่เลยแม่น้ำนะครับ ไม่เลยแม่น้ำนะครับเพราะว่าตอนนี้เข้าสู่สนามวินวอลครับ offlane ทีมเราก็ <laughs> อยู่ตรงกลาง ปกติถ้าเป็นอย่างนี้ต้องพยายามดันเลนให้สูงเลนหนึ่งแล้วนะ แล้วก็ตรงนี้ครับที่มีคนทักเรื่อง Omni Arm นี่ผมก็ test สังเกตไหมครับว่าตรงมือของบีโลเนี่ยมีแสง เห็นไหมครับมีแสงแต่ว่าพอบีโลตี passive ดันไม่ติด Omni Arm เฉย แสงไม่หายไปแปลว่า Omni Arm ไม่ติดแล้วก็ damage ไม่ขึ้นด้วยนะครับเพราะงั้น Omni Arm ก็ ใช้กับบีโลไม่ได้ครับ ซึ่งถ้าหากติด Omni Arm ได้คงจะ damage แรงเกินไปมั้ง <laughs> คิดว่างั้นนะ มันจะตายไวมากเลยตอนนี้เอนโซแหลมมานะครับ แหลมมาเยอะแล้วก็มีทีมเขาดักพุ่มอยู่หน่อยนึงแต่ว่าวีล่านี่สวนได้ แล้วลงไปปิดนะ เขาเรียกว่าแหลมแบบมีแผนอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อ่ะวนกลับมาฟาร์มต่อครับ รอรับกลางด้วยนะ ตัวนี้ก็พยายาม active เองนะครับ เพราะว่าตะกี้เห็นคิกซี่อยู่แถวนี้ ผมลอง skill check ดูนะครับ แต่ว่าไม่เจอ แต่ก็มาเจออยู่ตรงนี้ครับ โอเค ได้ไป wave ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับตะกี้รู้โผล่บนนะเคลียร์กลางไปก่อนนะครับ ตอนนี้ผมกำลังรอดาบแดงอยู่ รอให้มันได้ของก่อนนะครับ ไม่งั้นเนี่ยกลายว่าผมจะถือเงินคามืออยู่ 2,000 นะ ไปเข้า fight ตอนนี้ปุ๊บก็ไม่ค่อยได้เปรียบอะไรนะครับ ตอนนี้ดาบแดงมาแล้วครับ เห็นเทเลใช่ไหมครับ รอเขามาก็ใส่เลยครับ ulti ออกมาก่อนนะครับ เดี๋ยววนกลับไปสู้อีกที พอไปกระจกเว้ยนัวเลยตอนนี้มันชอบแบบคนยืนติดกันนะครับ ความโกงมันนี่คือการ regen เลือดเนี่ย พอไปนัวๆแบบกลาง fight นะตีๆโอ้โหเลือดเด้งรัวๆเลย ตอนนี้ผมพยายามจะหาเอนโซนะครับ แต่ว่าหาไม่เจอ เอนโซเขาหนีมาทางซ้าย ตรงนี้ก็ทำ wave บนนะครับ โอ้ขอบคุณครับคุณโพสขอบคุณครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ ตอนนี้ wave บนสวยนะครับ เดี๋ยวเราไปเอา Dark Slayer กัน เดินเกมพาเพื่อนไปเลย <laughs> เดินเกมพาเพื่อนไปเลย เมื่อกี้ดูเหมือนว่าวีล่าจะดักคิกซี่ได้นะ <laughs> ได้จริงนะ คิกซี่นี่ก็เดินมาพยายามแก้เกมนะครับ อารมณ์แบบมาเข้ามาลัด dark อะไรอะไรประมาณนี้ ตรงกลางผมก็รอจังหวะอยู่นะครับ ระหว่างที่รอตี buff ฟ้าไปอะไรอย่างเงี้ย ตีรอไปก่อน ตรงนี้นี่ผมอยากให้โรมเปิดให้นะครับ แต่ว่าทีมเขาเห็นก่อน ยกมาด้วยแต่ว่าตัว damage ไม่อยู่ แต่ก็แรงเอาเรื่องนะแรงเอาเรื่องนะ ตอนนี้ผมเล่นต่อไม่ได้นะครับ เลือด low ไป เดี๋ยวมาหาตี creep ก่อน โดนเปิดปุ๊บก็หาเลือดคืนนะครับ แล้วกลับไป fight อีกรอบนึงแต่ว่าเพื่อนเราทำดีครับ <laughs> ตรงนี้ด้าถูกปล่อยทางเลนบนนะครับ แต่ว่าไม่มีใครเดินขึ้นไปเลย จริงตรงนี้นี่ต้องพาเพื่อนขึ้นไปแล้วนะครับ แต่นี่เขารอผมก่อน <laughs> ก็โอเคครับก็โอเคครับ ก็เกิดมีนะครับ เพื่อนไม่โลภเลยตรงนี้เพื่อนต้องโลภหน่อยนะครับเพื่อนไม่โลภเท่าไหร่เพื่อนต้องโลภ คิกซี่นี่ดูว่าจะไม่มี ulti นะครับ เห็นเขาไม่ใช้ตอนนี้ก็เล่นเลย ก็เกิดครับ คือตรงนี้เนี่ย Dark Slayer ตัวใหญ่มันอยู่ข้างบนแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็ทีมเขาเนี่ยตายไป3ตัว เราต้องเล่นข้างบนต่อนะ แต่ว่าไปเทอยู่ตรงกลางหมดเลยนะครับ อ่ะน่าจบเกม โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับการเดินเกม ก็พยายามทุกลมหายใจเป็นการหาตังค์นะครับพยายามหาตังค์เยอะๆแล้วก็ พยายาม active ตัวเองว่าช่วงจังหวะช่วงโซนตรงนี้เนี่ยมันเป็นช่วงโซนอันตรายนะ เราต้องคอยระวังนะอะไรอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็ skill อะ ถ้าลองเช็คคุ้มได้ก็ลองเช็คดูนะครับไม่เสียหายอะไรนะครับลองเช็คดูนะครับอันนี้ก็เป็นการเดินเกม กับ rank Commander นะครับซึ่งต้นซีก็ถือว่าเล่นใช้ได้เล่นใช้ได้เพราะว่าจบซีมาก็ 20-30 ดาวอยู่ดี คือถ้าหากดูในเกมนี้จะเห็นได้เลยว่า มีการเดินเกมที่ มีจุดให้เจาะได้เยอะแล้วก็บอกจุดสังเกตไปเยอะนะครับ ก็การเดินเกมที่ใช้การสังเกตประมาณนี้เนี่ยก็ใช้ได้ยันในนี้เลยยัน Supreme เลยจะไปซูก็ได้ไป80ดาว100ดาวก็ใช้ได้หมด ใช้การเดินเกมเดียวกันนะครับแต่ว่าพอเรามาเล่นใน rank น้อยๆเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าเฮ้ยคนนี้เนี่ยมีจุดบกพร่องอะไรบ้างนะครับ เราจะได้ชี้ให้ดูว่าเอ้ยตรงนี้เนี่ย มันมีจุดสังเกตอะไรนะที่แบบว่าเราสามารถเข้าได้มีจังหวะเข้าทำได้นะครับ ซึ่งก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยแล้วกันนะครับ ตอนนี้ช่องของเราเนี่ยก็เปิด Open Chat แล้วนะครับอันนี้ก็จะ เป็นกลุ่มเฉพาะคนที่ดูคลิปจบนะครับเพราะงั้นเนี่ยถ้าหากใครดูคลิปจบแล้วสนใจเข้าร่วมกลุ่ม Open Chat นะครับ ก็สแกน QR Code หน้าจอนี้ได้เลยนะครับ มีอะไรก็มาคุยกันเฮฮากันนะครับชอบอะไรไม่ชอบอะไรก็พิมพ์ไปแชทได้เลยนะครับหรือว่าจะหาเพื่อนเล่นอะไรพวกนี้ได้หมดเลยครับ แล้วก็ QR Code นี้นี่ไม่แนะนำให้แชร์นะครับคือผมอยากได้เฉพาะคนที่ ดูคลิปจบจริงๆนะครับ เพราะงั้นก็สแกนคนต่อคนแล้วกันนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูจนจบนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยแล้วกันนะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ
Wow!